ลูกจะขอจงรักภักดี องค์ราชินีตลอดไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวค่ะ ดิฉันสุพรรษามาหมั่นค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะ ที่ Facebook TikTok YouTube ของคุยหลังข่าวค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆค่ะ ของจังหวัดจันทบุรี กับงานใหญ่วันสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีรำลึก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี ภิรมย์รำไพค่ะ ภายในงานจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาคุยกับสองท่านนี้ค่ะ ผู้ที่นั่งอยู่กับดิฉันนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิคเนศวรทกองค่ะ ผู้อำนวยการสำนักศิลป์วัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี และดรเมธยาปรียานนท์อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีทั้งสองท่า
ครับ
ะ
นนะคะอย่างที่ดิฉันเอ่ยไปเมื่อกี้ค่ะก็คืองานเนี้ยจัดในทุกๆปี
ครับผม ครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องขอให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่า งานนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรและภิรมย์รำไพคืออะไรค่ะ
ครับ สำหรับงานวันสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีของเรานะครับ ได้มีการจัดขึ้นทุกปีนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยนะครับก็เป็นปีที่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ก็เป็นงานที่จัดขึ้นนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติยศนะครับ แล้วก็เฉลิมฉลองนะครับ ความในในวันคล้ายวันพระสมภพของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด
อืม
ครับ
ค่ะ
ส่วนภิรมย์รำไพนะครับ เป็นปีนี้คือเราใช้ธีมนี้เพราะว่าเราจะสื่อถึงความสุขความรื่นรมย์นะครับ แล้วก็ความรื่นรมย์แล้วก็ความงดงามในพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะครับที่ทรงมีต่อประชาชนทั้งชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนทั่วประเทศนะครับ งานนี้จะออกมาในลักษณะที่จะสื่อถึงความสุขความรื่นรมย์ของชาวจันทบุรี แล้วก็ชาวไทยทั้งประเทศครับผมครับ
อืมก็คือเป็นงานที่จัดในสำคัญในทุกๆปีคนจันทบุรีเนี่ยจะรู้กันอยู่แล้วเป็นอย่างดีค่ะเดี๋ยวขอมาที่อาจารย์เมธยาค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกว่างานเนี้ยว้าวมากกิจกรรมทั่วไปเลยค่ะที่ไม่ควรพลาดภายในงานเลยมีอะไรบ้างคะ
โอ้โหคือเนื่องจากปีนี้ค่ะ ด้วยความที่เราจัดงานอาจจะสเกลลดลงสักหน่อยเนาะ เพราะว่าเนื่องจากเรามีเอ่องาน
อืม
อืม
ของสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะคะ เราก็เลยลดสเกลลงมา
ค่ะ
เอ่อ จัดวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไฮไลท์มาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เลยนะคะอาจารย์จุดแบบให้เรามีการดูดาว
อืมครับ อืมดูแลใน
อืม
ดูดาวในวัง
วัง
ตั้งแต่วันแรกมีกล้องโทรทัศน์มาแบบจริงจังเลยค่ะ
อื
ดูดาวในวังอันนี้ก็ห้ามพลาด
ม
เป็นกล้องโทรทัศน์ที่ใช้กันแบบในของเอ่อสากลเลย เห็นดาวเสาร์เป็นวงๆแบบนี้เลย
ค่ะ
ใครอยากมาดูดาวมาดูดาวได้ วันที่ สิบเก้า เริ่ม วันที่ ยี่สิบ ไปต่อเลยวันที่ ยี่สิบ อ่ะนี่ดูดาวในวังแบบนี้เลยค่ะ
อืมครับ
ก็จะเป็นการบรรยายเรื่องท้องฟ้าดวงดาว แล้วก็ดูดาวบนท้องฟ้าจริงผ่านกล้องโทรทัศน์ คือขนมาเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นกล้องโทรทัศน์จริงๆที่ใช้กันของทางด้านวิทยาศาสตร์อะค่ะ
อืม
ขนมาดูดาวกันใน แต่ว่ามาได้วันเดียว เราขอคิวมาวันเดียว เพราะฉะนั้นห้ามพลาด
อืมวันที่สิบเก้า
อืม
มาเห็นดวงดาวกันจริงๆ
ใช่ครับ
เพราะว่า
ค่ะ
ในธีมของเราอะค่ะ จะว่าด้วยเรื่องของภิรมย์รำไพเนาะ เป็นความสวยงามของค่ำคืนในมหาวิทยาลัยด้วย
อืม
อารมณ์แบบราตรีประดับดาวเป็น
อ่
อ
เพลงในพระราชนิ
า
ืม
พนธ์ของรัชกาลที่เจ็ดด้วย
รัชกาลที่เจ็ดครับ
ค่ะ
นะคะ ก็มาลองมาดูดาวกันว่ามันจะภิรมย์ขนาดไหน
อืม
อันนี้วันที่สิบเก้า
อืม
ค่ะ
เนาะแล้วก็
ครับ
ยี่สิบ เรามีโขนใช่ไหมคะอาจารย์
มีโขน
ค่ะ
จูด
มีโขนเทิดพระเกียรติเป็นไฮไลท์เลยไฮไลท์สำคัญด้วยนะครับโขน
อ่า นี่เป็นโขน ใช่ โขนเทิดพระเกียรติอันเนี้ยเรียกว่า เอฟ ซี ในทุกปีจะรอค่ะรอ
ค่ะ
อืม
ว่าเมื่อไหร่ อุ๊ย มีโขนวันไหน บรรดาแม่ๆ
ครับ
หรือน้องๆเองในมหาวิทยาลัยเองก็จะถามว่า อาจารย์วันนี้มีโขน ปีนี้มีโขนไหม มีโขนไหม เราไม่ทำให้คนจันทร์ผิดหวังค่ะ มีโขนเหมือนกัน แล้วโขนก็มาแบบเต็ม
อ่า
อืม
วง อ่ะ เหมือนในภาพ ขนกันมาแบบเป็นแบบโขนวงใหญ่แบบนี้หาดูที่ไหนได้ยากมากๆแล้วค่ะ แล้วมาจัดแสดงที่เมืองจันทร์น่าจะเป็นที่เดียวของเมืองจันทบุรีเนาะ
ใช่ครับแล้วก็โขนปีนี้นี่นะมีสองวันด้วยวันที่
อืม ค่ะ
อืม
ยี่วันที่ยี่สิบเนี่ยก็คือเป็นเป็นโขนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ใช่ไหมครับแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นโขนของโรงเรียนสาธิตของเรา
อืม
น่ารักมากค่ะ
อ่าเป็นโขนเด็ก
ใช
อืมค่รับ
อืม
โขนผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมาแบบเต็มวงแบบนี้ส่วนโขนเด็กนี่คือเป็นเหมือนเจเนอเรชันต่อไปที่เขาฝึกโขนกันนะคะแล้วก็ได้มาดูลูกหลานชาวจันทบุรีของเราเองที่เป็นของน้องๆโรงเรียนสาธิตมา
ครับ อ่า อืม ครับ
อืม
เล่นโขนจริงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ด้วย
อืม
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์วิคเนศวรค่ะ
ครับ
การแสดงของโขนเนี่ยบอกชื่อตอนได้ไหมคะว่าเป็นตอนอะไรบ้าง
ครับ วันที่ยี่สิบนะครับจะเป็นขอโขนชื่อว่าตอนรามาวตาร
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะที่เป็นโขนของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะครับเราใช้ชื่อตอนว่าตอนยกลบ
อืม
นะครับจะมีจะมีสอง สอง สอง สองวันนะครับโขนก็ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็ทุกคนจะนึกถึงโขนนะเวลาถ้างานวันสมเด็จเนี่ยนะครับรอ่ตั้งตั้งตั้งหน้าตั้งตาที่จะมาดูโขนนะครับวันนี้ก็คือปีนี้นี่คือมีโขนจุใจให้ดูสองวันเลย
ใช่ใช
อืมค่ะ
อืม
ครับ
อาจารย์แล้วทำไมต้องเป็นการแสดงโขนคะทำไมถึงยกการแสดงโขนมาอยู่ในงานนี้
ครับโขนจริงๆแล้วเนี่ยครับก็คือเป็นเป็นเป็นการแสดงชั้นสูงนะครับที่ส่วนใหญ่นี้คือจะเล่นในวังซึ่งหาดูได้
ค่ะ
อืม
ยากนะครับทางมหาวิทยาลัยเองก็อยากจะให้ศิลปวัฒนธรรมทางด้านการแสดงโขนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้เป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็ถือว่าการแสดงโขนเนี่ยเป็นการเชื่อมโยงถึงพระราชกรณียกิจของพระพันปีหลวงซึ่งพระองค์ท่านก็ได้มีการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องศิลปวัฒนธรรมด้านโขนด้วยก็ได้มีการโปรโมทในเรื่องโขนให้ให้ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้คุณผู้ชมอาจเห็นทางหน้าจอแล้วค่ะว่าอาจารย์ทั้งสองท่านแต่งตัวมาสวยงามเลยค่ะขอทราบนิดนึงทำไมถึงเป็นชุดนี้คะภายในงานนี้มีให้แต่งชุดนี้หรือว่ายังไงคะ
อืม อ่านี่เลยครับชุดสวยๆเชิญเลยครับเชิญอาจารย์เมย์
ค่ะ
งั้น present ที่ชุดเมย์ก่อนนะคะชุดนี้เป็นชุดที่อยู่ในรัชสมัยของรัชกาลที่เจ็ดค่ะเนื่องจากพระองค์ท่านเนี่ยไป
ได้ค่ะ อืม
ใช้พระชนชีพที่ประเทศอังกฤษมาช่วงหนึ่งก็เลยรับเอาอิทธิพลของประเทศอังกฤษมาด้วยชุดนี้จะเป็นแบบกึ่งๆเป็นแกสบี้นิดนึงแล้วก็มา
อังกฤษ
อืม
ประยุกต์เข้ากับความเป็นไทยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเครื่องมุกเครื่องอะไรที่เป็นเครื่องไทยเพราะฉะนั้นภายในงานค่ะเรามีเด็กๆที่เป็นช่างภาพช่างภาพมือสมัครเล่นแต่ก็คือเป็นนักศึกษาเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
คอยเดินตามถ่ายถ้าหากว่าคุณใส่ชุดไทยมาเที่ยวงานเราก็เลยอยากเชิญชวนค่ะว่าภายในงาน สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยอยากให้ใส่ชุดไทยมาเดินเที่ยววังสวนบ้านแก้วซึ่งเป็นเป็นวังเนาะเราไม่ใช้คำว่า
อืม
ครับบรรยากาศ
พระราชวังเราเป็น
ค่ะ
เนาะ
วังเออเป็นบรรยากาศในวังสวนบ้าน
บรรยากาศในวังอา
ค่ะ
แก้วของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีซึ่งยุคนี้เป็นยุคของสมเด็จท่านเลยค่ะ
ใส่ชุดสวย ๆ มาเดินกัน ครับ
ค่ะ
เป็นชุดที่อันนี้ก็แอบยืมของทางสำนักศิลป์มาอ่านี่เป็นชุดแบบนี้ก็
<chuckles> ครับ
อืม
จะเป็นชุดคล้ายๆการรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดหรือจะใส่มาเป็นสบายเฉยๆหรือเอ้ยมีแค่ผ้าไทยชุดหม้อห้อมได้ไหม
ก็ได้ยินดีครับ
ยินดีเลยค่ะ
ขอให้เป็นผ้าไทยเนาะ
ค่ะ
เรายินดีหมดเลยนะ
ใช่
อืม
ครับ ยินดีมาใส่เดินในงาน
รำลึก ความช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยใส่ผ้าไทยมาถ่ายรูปภายในวังแล้วก็มาช่วยกันโปรโมทความเป็นคนจันทบุรีที่มีวังสวนบ้านแก้วอยู่ในจังหวัดจันทบุรีอะค่ะเรามี
ครับ
ค่ะ
วังของเราเพียงแต่ว่าวังเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบวิริศมาลาแต่มีความอบอุ่นอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่ในวัง
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
วังที่มีความใกล้ชิดกับประชาชน
ใช
นะครับ
่
อืม
แล้วก็ชุดเนี่ยเรามีให้ มี มีบริการด้วย
มีบริการให้เช่าด้วย
อืมมีให้เช่าใช่ไหมคะ
มีให้เช่าด้วยนะครับหรือ
ใช่มีบริการ
อืม
ใครที่มีชุดอยู่แล้วก็สามารถใส่มาเดินในวังได้
ให้เช่า
ค่ะ
เพราะยุคนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียเนาะบางคนบอกว่าไปวัดวัดอรุณอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้เป็นโมเดลแบบนั้นเลยค่ะมา
นะครับ อืมอาครับ
ค่ะ
เช่าชุดไทยแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์โซเชียลมีเดีย
ครับ
อืม
เราจะได้เห็นกันว่าโอเคเมืองจันทบุรีของเรามีวังที่สวยงามมีทัศนียภาพที่สวยงามนะมีบรรยากาศของการแต่งชุดไทยในวังย้อนยุคไปกับภิรมย์รำไพ
อืม อา ถูกต้องครับ
ค่ะอาจารย์คืออาจารย์บอกว่าอยากให้มางานจะได้รู้ว่าภิรมย์รำไพยังไงแ
อืม ใช่
ครับ
ต่คุณผู้ชมคะดิฉันฟังเองแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าภิรมย์ไปแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเราดูจากวิดีโอเมื่อกี้ที่ขึ้นเราจะเห็นแสงสีและบรรยากาศแน่นอนว่าจะต้องเย็น
ครับ
อืม
แล้วก็คือดิฉันจบมาจากรำไพเหมือนกันภายในนั้นจะเป็นก็คือสถานที่จะบอกว่ามีเสน่ห์
ใช
ใช่ครับคลาส่สิกมาก
เสน่ห์ของยุคก่อนยังอยู่แล้วก็
ค่ะ
อืม
ยิ่งชุดอย่างเงี้ยแค่ฟังภิรมย์มากๆแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่สำหรับพิธีไหว้ครูช่างค่ะเสื่อศาสตร์
อืม
อืม
ศิลป์ถิ่นจันทบูรณ์อันนี้คืออะไรคะและมีความสำคัญอย่างไรคะ
อันนี้นะครับก็ อ่า การ อ่า ไหว้ อ่า กิจกรรมไหว้ครูช่างเสื่อศาสตร์ศิลป์ถิ่นจันทบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สาม ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับ ทีมเสน่ห์จันทร์เนี่ยได้เป็น อ่า ได้เป็นคนจัดงาน แต่ว่าปีนี้เนี่ยนะครับ ทางสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะครับ ก็ได้ร่วมมือกับทาง อ่า ทีมเสน่ห์จันทร์ แล้วก็ องค์กรทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะครับจัดงานไหว้ครูเสื่อศาสตร์ศิลป์ถิ่นจันทบูรณ์ครั้งที่สี่ที่บริเวณพระตำหนักเทาที่วังสวนบ้านแก้วนะครับปีนี้เนี่ยเราก็ใช้แนวคิดที่ว่าเราจะพาพ่อครูแม่ครูเสื่อเข้าวัง
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เข้าไปไหว้สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเพราะว่าสมเด็จท่านเนี่ยทรงเป็น
อืม ค่ะ
ผู้ที่บุกเบิกเกี่ยวกับเรื่องการทอเสื่อ
ใช่
นะครับบุกเบิกเรื่องอาชีพเสื่อให้กับ
ค่ะ
อืม
ชาวจันทบุรีนะครับดังนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยเราก็เลยมีการจัดพิธีไหว้ครูจัดใหญ่เลยนะครับเป็นพิธีพราหมณ์แบบครบเลยนะครับแล้วก็
อืม
จัดในวันที่ ยี่สิบ ธันวาช่วงเช้านะครับที่บริเวณพระตำหนักเทานะครับ
ค่ะ อืมก็คือเรียกได้ว่าก็เป็นพิธีอีกพิธีหนึ่งที่สำคัญมากเช่นกันสำหรับชาว
ใช่ครับ
ใช่
จันทบุรีค่ะอย่างเมื่อกี้ในรูปเห็นตาลปัตรจะเป็นเสื่อ
ใช่ อืม ใช
อืมถูก่ต้องครับ
อืมสวยงามมากๆเลยค่ะแล้วภายในงานเนี้ยจะมีงานอ่าเขาเรียกว่ามีผลิตภัณฑ์สินค้าเกี่ยวกับเสื่ออยู่ภายในงานนี้ด้วยไหมคะ
ขอ
มีครับมีครับมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสื่อแน่นอนเพราะว่าที่ตรงจุดที่นี้นะเป็นจุด
อืม ค่ะ
อ่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นอ่าเกี่ยวกับอ่าเรื่องเรื่องเสื่อทุกคนจะต้องนึกถึงที่นี่
ใช่
ค่ะ
ขออนุญาตเสริมตรงนี้จากท่านอาจารย์ท่านผอนิดนึงค่ะจากในรูปที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ
ด้วย ครับ
ก็จะมี เอ่อ การลงไปตัด กกเนาะแล้วก็ตัดกกนั้นน่ะขึ้นมาไหว้
อืม ครับ
ด้วยความที่เราเป็นคนจันทบุรีอะค่ะเสื่อจันทบูรณ์เนาะ
อืม ค่ะ
อยู่ในคำขวัญอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ ดังในภาพตรงเนี้ย
อืม
ทีมเสน่ห์จันทร์นะคะ อยากจะ มีพิธีที่ยกย่องทั้งแม่ครู อ่ะเนี่ยเป็นแม่ครูพ่อครูที่เป็นคนทอเสื่อค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งมันกำลังจะหมดไปจากจันทบุรี ถ้าเราไม่ช่วยกันสืบสาน ไม่ช่วยกันยกย่อง ไม่ช่วยกันอุ้มชูภูมิปัญญาถิ่นตรงนี้เอาไว้อะค่ะ แล้วเขาพยายามที่ทีมเสน่ห์จันทร์พยายามที่จะ ไปไหว้ครูให้ครบในทุกๆชุมชนที่มีการทอเสื่อเกิดขึ้น
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่สี่แบบที่อาจารย์จูดบอก เรากำลังพยายามพาเสื่อที่จริงๆมันมีชุมชนยวนเนาะที่ริมน้ำมีชุมชนเสม็ดงาม
ครับ
มีชุมชนหลายๆชุมชนที่ช่วยกันอนุรักษ์ตรงนี้ แล้วเราก็เลยพาเสื่อภูมิปัญญาเหล่านี้ค่ะ มาเข้าวัง เพราะว่าวันหนึ่งเมื่ออดีต สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีได้ทรง ส่งเสริมค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่มันมีอยู่แล้วก็คือเสื่อจันทบูรณ์ของเราเนี่ย แต่ว่าพระองค์ท่านมาช่วยคิดค้นให้ลูกพี่ลูกน้องเนาะ
อืมครับ
มาช่วยคิดค้นในการย้อมเสื่อกกยังไงให้สีคงทน
อืม ค่ะ
ให้ให้ท่านทำวิจัยเลยว่าทำยังไงให้เป็นราน้อยกว่า ท่านมาส่งเสริม
อืม
ท่านไม่ได้มาแย่งอาชีพของชาวจันทร์ แต่ท่านมาส่งเสริมและพัฒนาจนทำให้พ่อครูแม่ครูเนี่ยมีภูมิปัญญาที่ที่ที่แน่นขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
เป็นศาสตร์ชั้นสูงมากขึ้น แล้วทำให้เรามีเสื่อจันทบูรณ์ที่ที่ดีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ปีนี้ก็เลยเป็นปีที่ รวมเอาทุกๆชุมชนค่ะ อย่างที่อาจารย์จูดบอกให้พ่อครูแม่ครูจากหลายๆอันเนี่ยเขามีการโปรยดอกไม้ลงไปในนาเสือกกเพื่อ
ครับ
ค่ะ
แบบเป็นการไหว้ครูพื้นที่ด้วย
อืม
เพื่อให้กกมันยังอยู่กับกับกับจังหวัดจันทบุรีของเรา
ค่ะ
ซึ่งมันน้อยลงไปทุกทีแล้วอะค่ะ เป็นการรวบรวมเอา พ่อครูแม่ครูกลับวัง ครั้งหนึ่งพ่อครูแม่ครูเหล่านี้เคยมาเรียนในวังในการ
อืม
ค่ะ
ย้อมเสื่อกกนู่นนี่นั่นวันนี้ค่ะ ถึงแม้ หม้อย้อมเตาย้อมตรงนั้นมันจะอาจจะยังไม่ได้มีเป็นแบบ เนาะจับต้องได้ขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าองค์ความรู้และความรู้สึกของพวกเราทุกคนยังคง รำลึกถึงพระราชกรณียกิจที่พระองค์ท่านทรงทำซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ยูเนสโกเห็นแล้วก็ได้รับรางวัลมา
ครับใช่
อืมอ่าพูดถึงยูเนสโกแล้วค่ะก็คืออันเนี้ยก็คือเชื่อมโยงไ
อืม
ครับ
ปทั้งยูเนสโกแล้วก็พระองค์ท่านด้วยค่ะทีเนี้ยค่ะภายในงานได้ยินมาว่ามี Creative Market อันนี้คืออะไรคะอาจารย์
อ่า Creative Market นะครับคือปีนี้เนี่ยนะครับเราจะจัดอ่าพื้นที่ในงานนะครับเป็นที่เดินช้อปปิ้งที่แบบอ่ามี Market มีตลาดนะครับซึ่งเราจะใช้คอนเซปต์ ห้า ซี นะครับ
ค่ะ
ห้า ซี นี่ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่จะอยู่ในงานอ่า Creative Market นี่แหละนะครับ C แรกเลยนะครับก็คือ Craft งาน craft นะครับ craft ก็คือจะมีงาน craft นะครับงานจุกจิกงานอะไรพวกนี้นะครับที่มีของพวกนี้วางขายอยู่งาน
ค่ะ
craft สองก็คืออ่าชิคนะครับชิคก็คือความชิคก็คือความน่ารักจำพวกต่างๆพวกงานเสื้อผ้าพวกแฟชั่นพวก street style ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับเป็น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 
อืม
C ที่สองนะครับ C ที่สามก็คือ cuisine cuisine ก็คือเรื่องอาหารแน่นอนนะครับอาหารจะมีทั้งอาหารที่เป็นอาหารที่มีขายในพื้นที่ในพื้นในวังโดยเฉพาะอาหารโปรดของสมเด็จอะไรอย่างนี้นะครับก็ก็จะมีที่นั่นด้วย
อืม ค่ะ
นะครับนอกจากมีมี cuisine แล้วนะครับก็จะมี culture นะครับก็คือเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านวัฒนธรรม
ค่ะ
ภูมิปัญญาต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ในในในตลาดนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือความชิลนะครับบริเวณตลาดนะครับนอกจากจะเดินซื้อของปุ๊บยังมีพื้นที่สำหรับให้นั่งชิลนะครับได้นั่งฟังเพลงได้นั่งดูหนังได้นั่งอะไรอย่างนี้นะครับอยู่บริเวณตรงตรงตรงกลางของพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นคอนเซปต์
อืม
ห้า ซี ที่เรามาใช้ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
อืมค่ะอาจารย์คือฟังแล้วเนี่ยอยากให้ถึงวันงานเร็วๆมากๆเลยค่ะก็คืออย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมภิรมย์จริงๆค่ะก็คืออยากให้มาที่งานภิรมย์รำไพกันนะคะทีนี้ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอ่าให้อาจารย์ช่วยเน้นย้ำว่างานมีวันไหนและแต่ละวันไฮไลท์คืออะไรค่ะอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ อืมครับ อืม ครับก็นะครับงาน งานสวนบ้านแก้วแฟร์นะครับวันงานวันสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีรำลึกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีนะครับปีนี้เราจัดขึ้นนะครับในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับณบริเวณวังสวนบ้านแก้วมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะครับซึ่งกิจกรรมภายในงานครับมีทั้ง ตลาดนะครับตลาด ห้าซี นะครับตลาดย้อนยุคนะครับรวมถึงมีจุดบริเวณถ่ายภาพสวยๆนะครับภายในวังมีการประดับไฟนะครับที่สวยงามนะครับแล้วก็มีการทำบรรยากาศให้เป็นการแต่งตัวย้อนยุคนะครับเพื่อหาเพื่อถ่ายรูปภายในงานแล้วก็เดินชมภายในงานนะครับวันที่
ค่ะ
สิบเก้า นะครับก็จะมีงานดูดาวนะครับมีกิจกรรมดูดาวในวังส่วนวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ยังมีกิจกรรมที่เป็นโขนนะครับโขนที่เป็นการแสดงชั้นสูงนะครับมีแสดงสอง สองวันนะครับอีกไฮไลท์หนึ่งครับที่อยากจะประชาสัมพันธ์ก็คือ เนื่องจากปีนี้นะครับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีของเราเนี่ยนะครับได้ เป็นได้ถูกยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญนะครับ
ค่ะ
เรายังมีการฉายหนังนะครับหนังนะครับที่เราตอนนี้คือเราได้ติดต่อกับทางหอภาพยนตร์แห่งชาตินะครับได้นำ หนังสั้นส่วนพระองค์นะครับนำมาฉายในวังสวนบ้านแก้วนะครับเป็น
อืม
หนังที่ท่านตอนที่ท่านเสด็จประทับอยู่ที่วังสวนบ้านแก้วนะครับท่านมีพระจริยวัตรที่งดงามอย่างไรบ้างนะครับก็จะถูกนำมาฉายภายในงานด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น คร่าวๆที่เป็น กิจกรรมไฮไลท์ภายในงานครับอาจารย์เมธยา
ค่ะเชิญทางด้านอาจารย์เมธยาค่ะฝากเชิญคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะคะ ทั้งชาวจันทบุรีเองก็ตามหรือว่าผู้คนที่กำลังดูรายการนี้อยู่จากทั่วประเทศหรือทั่วโลกเลยก็ได้นะ เรามีของดีอยู่ในวัง เรามีของดีอยู่ใน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมารอให้ทุกท่านได้มาภิรมย์รำไพไปด้วยกันนะคะ ถ้ามีโอกาสลองใส่ชุดไทยมาเดินในวัง มาเดินสัมผัสบรรยากาศของความอบอุ่น ความอบอวลไปด้วยความรักแล้วก็ความ มนต์เสน่ห์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ แล้วท่านจะพบว่ามหาวิทยาลัยของเราแล้วก็วังสวนบ้านแก้วของเราภิรมย์รำไพจริงๆค่ะ ถ้ามีโอกาสใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็อย่างที่บอกนะคะ วันสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีรำลึก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีภิรมย์รำไพค่ะ ก็จะเกิดขึ้นวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิคเนศวรทกองค่ะ ผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน และดรเมธยาปรียานนท์อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์ที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้นะคะ ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ครับขอบคุณครับ
ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะลาไปด้วยดนตรีเพราะๆค่ะ จากอาจารย์เอกวิทย์เรืองจรูนอาจารย์สาขาวิชาดนตรี และคุณลดาวันอัญมณีทวีทรัพย์ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาดนตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จะมาเล่นดนตรีให้เราฟังค่ะ
ลูกจะขอจงรักภักดี องค์ราชินี ตลอดไป